สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะพิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ ศูนย์รวมรถมือสอง ย่านที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนี้เลยนะคะ ลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ พิงจะมาอัปเดต Eco Car นะคะ รถประหยัดน้ำมันนะคะ เริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ขึ้นไปนะคะ จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม จนก็ ยี่สิบสี่ กันเลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ คุณลูกค้าผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ หกพัน ต้นๆนะคะสำหรับวันนี้นะ มาดูในส่วนของรถ Eco Car นะคะ ทั้งในส่วนของ Toyota Vios นะคะ Toyota Yaris แล้วก็ในส่วนของ Honda City นะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ สนใจคันไหนนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดหาพิงได้เลยนะคะ ศูนย์แปดสอง เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม เบอร์พิงแอดไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแต่ละคันกันเลยนะคะ มาเริ่มแต่คันแรกกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นตัวโฉมใหม่มาให้โฉมปัจจุบันมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ได้เป็น โตโยต้ายาริสนะคะโฉม All New หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ป้ายแดงอยู่ประมาณ อ่า หกแสน นะคะ ห่างจากป้ายแดงอยู่ประมาณแสนต้นๆนะคะ คุณลูกค้าสำหรับโฉมนี้นะ เป็นโฉมใหม่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำสวยๆมาให้เลยนะคะ ได้เป็นตัวเริ่มต้นไฟเลี้ยวจะติดกับตัวถังรถมาให้นะคะ มือจับได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ภายในจะได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะคะ ใส่เครื่องเล่น ซี ดี แอร์ อนาล็อกได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสุดๆนะคะสำหรับคันนี้นะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ป้ายแดงออกรถหรือดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนมือสองออกรถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ มาดูอีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ โตโยต้ายาริสนะคะ หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสาม ราคาเดียวกันนะคะ แตกต่างกันแค่สีนะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นตัวเริ่มต้น ตัวเริ่มต้นจะมีสี ขาวแล้วก็สีเทาดำให้เลือกนะคะ สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลย ศูนย์แปดสอง เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม เบอร์พิงแอดไลน์ได้นะคะ มาดูคันต่อไปกันเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ โตโยต้ายาริสนะคะ หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สี่แสนเก้าพัน บาท ไฟหน้า Full แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light มาให้อีกด้วยนะคะสำหรับโฉมนี้ได้เป็นตัวกรอบเป็นโฉม Minor Change มาให้นะคะ ได้ล้อแม็กรมดำมาให้อีกด้วยไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้นะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น สี่เท่านั้นเองนะคะ ภายในนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ หน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น เท่านั้นเองนะคะ แปลว่าเจ้าของเดิมถือว่าใช้น้อยมากนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้คือกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ สี่แสนเก้าพัน บาท คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆนะคะ ได้เป็นรถ Eco Car นะคะ รถ ห้า ประตูนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของเก๋งซีดานกันบ้าง สำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าได้เป็น Toyota Yaris เอทีฟ นะคะ หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ ห้าหมื่น นะคะ อันนี้เป็นเก๋งซีดานนะคะ ไฟหน้าจะได้เป็นแบบ Full แอล อี ดี มาให้เรียบร้อยเลย กระจังหน้าจะได้เป็นสีดำสวยๆมาให้แบบนี้เลย นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ติดฟิล์มรอบคันติดกันสาดมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย นะคะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ หน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆแบบนี้เลย นะคะสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นตัวเก๋งนะคะ คุณลูกค้าเก๋งจะมีพื้นที่ที่กว้าง นะคะ แล้วก็ในส่วนของที่เก็บสัมภาระของเขาก็กว้างขวาง น่าใช้งานสุดๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย มีสปอยเลอร์มีมาให้เรียบร้อยเลย นะคะ ไฟเบรกดวงที่สามกระจกไร้ฝ้านะคะ สปอยเลอร์นะคะ แล้วก็มีไฟทับทิมสีแดงบุ๊กมีมาให้อีกด้วยนะคะ Vios นะคะ ตัวนี้นะคะ Vios ล็อตนี้เข้ามาทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ กว่าคันกันเลยทีเดียวนะคะ ผ่อนเพียงแค่ ห้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะสำหรับ Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบแปด นะคะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ โฉมนี้ได้เป็นตัวรองท็อปมาให้นะคะ ไฟหน้า multi reflector กระจังหน้าสีเดียวกับตัวรถมาให้เรียบร้อยเลย ล้อแม็กสีเทาสวยๆมาให้เลย นะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของมือจับได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ปรับสภาพทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว ภายในนะคะ เบาะผ้าสีดำกำมะหยี่มาให้เรียบร้อย นะคะ คุณลูกค้าใส่เครื่องเล่น ซี ดี แอร์ อนาล็อกได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ ขับง่ายนะคะสำหรับตัวนี้นะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มาดูอีกหนึ่งคัน สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพัน ยี่สิบสาม เลขไมล์ เจ็ดพัน นะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์หลักพันนะ ตัวนี้ทะเบียน สี่แปดเก้าห้า นะคะ ได้เป็นสีเทาดำไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับ ไฟ daytime running light กระจังหน้าจะได้เป็นสีดำตัดกับสีตัวรถสวยๆเลยนะคะ ไฟเลี้ยวจะติดกับตัวถังรถมาให้นะคะ มือจับได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้อีกด้วยนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ ที่ปัดน้ำฝนกระจกไร้ฝ้ามาให้พร้อมนะคะ พื้นที่กว้างขวางหน้าจอทัชสกรีนแอร์อนาล็อกได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ ไฟส่องสินค้าถาดรองด้านหลังก็มีมาให้นะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดพัน นะคะ กับราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะ สีเทาแลมโบ สำหรับตัวนี้นะ สีพิเศษของรุ่นเลยนะ สำหรับตัวนี้ได้เป็นตัวรองท็อปมาให้นะคะ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Smart ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้เป็นตัวรองท็อป กระจังหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime running light กระจังหน้าสีเดียวกับตัวรถมาให้เลย ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วย นะคะ ติดฟิล์มรอบคันนะคะ ติดกันสาดมาให้กับคุณลูกค้าทั้ง สี่บานกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ มือจับนะคะ จะได้เป็น มือจับจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้นะคะ ถาดรองด้านหลังมีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของตัวนี้สามารถดึงลงได้นะคะ คุณลูกค้าสามารถดึงลงได้ ตัวนี้เขาจะได้เป็นเบาะหนังสีดำหน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบาะหนังสีดำดูแลง่าย เพราะว่าตัวนี้ได้เป็นตัวเริ่มต้นมาให้ นะคะ สี่แสน สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท นะคะ สีเทาแลมโบรุ่นนี้นะคะ ตัวโฉมใหม่มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ มาดูคันต่อไปกันเลยนะคะสำหรับตัวนี้ได้เป็นตัวพิเศษ มาให้นะคะ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport นะคะ X Urban นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่นเก้าพัน นะคะ กับราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะคะ ไฟหน้า multi-reflector มาพร้อมกับไฟ daytime running light กระจังหน้าสีเดียวกับตัวรถมาให้ ทะเบียน เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด นะคะสำหรับตัวนี้ได้เป็นตัวพิเศษยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในนะคะ ได้เป็นเบาะหนัง two-tone มาให้ นะคะ หน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้าพวงมาลัย multifunction มีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆแบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะนานๆทีจะเข้ามานะคะ เลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะคะสำหรับตัวนี้นะ เลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่นเก้าพัน นะคะ มาพร้อมกับถาดรอง มาให้นะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน นะคะสำหรับคันนี้นะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ต้นๆนะคะ ติดสปอยเลอร์นะคะ ติดฟิล์มรอบคันติดกันสาดมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้รถปี สองพันยี่สิบสอง ไปใช้งานกันเลย นะคะ และก็ได้เป็นรุ่นพิเศษของ ตัวรุ่นของตัว พวกยาริสอีกด้วยนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น นะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์นะคะ มาดูในด้านหน้ากันบ้างสำหรับอีกหนึ่งคันเลยนะคะ ใครที่เป็นสาวก Honda บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ คันนี้นะ ได้เป็น Honda City หนึ่งจุดศูนย์ ตัว V นะคะ ปี สองพัน ยี่สิบ เลขไมล์แสนหนึ่งนะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะคะ สีเทาดำรุ่นนี้นะคะ ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเอง นะคะสำหรับตัวนี้ได้เป็นตัวเริ่มต้นมาให้โฉมใหม่ตัวเริ่มต้นใส่เครื่องเล่น ซี ดี แอร์อนาล็อกได้เป็นเกียร์ออโต้แต่ตัวนี้เขาได้เกียร์ถุงมาแล้วนะ แต่ว่าได้เป็นเบาะผ้า นะคะ สีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันปุ่ม push start มาให้ครบเลยนะคะ เก๋งฟรีดานนะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวโฉมใหม่ชุดไฟท้ายแบบใหม่มาให้เป็นตัวเทอร์โบ นะคะ เป็นตัวเทอร์โบมีระบบเซ็นเซอร์อยู่ตรงด้านหลังอีก สอง จุดมาให้อีกด้วยนะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ Honda City นะคะ หนึ่งจุดศูนย์ ตัว V นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะ คันต่อไปนะคะ Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ ห้าหมื่น สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับตัวนี้นะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้เป็นตัว เริ่มต้นมาให้นะคะ ในโฉมของปี สองพันยี่สิบสอง หน้าจอทัชสกรีนนะคะ เบาะหนังสีดำสวยๆมาให้เรียบร้อยเลย นะคะสำหรับคันนี้หน้ารถ ห้า ประตูพร้อมใช้งานกันเลยนะคะ มาดูอีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับ Honda City นะคะ หนึ่งจุดห้า เอส วี Sedan ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ กระจังหน้าจะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้มาให้พร้อมเลยนะคะ เป็นตัวโฉมใหม่มาให้ได้ชุดแต่งรอบคันเดิมแท้จากโรงงานล้อแม็กเดิมแท้เป็นแม็กรมดำสวยๆติดฟิล์มรอบคันติดกันสาดมาให้พร้อมมาพร้อมกับ มือจับที่เป็นแบบโครเมียมมาให้นะคะ ภายในนะคะได้เป็นเบาะหนัง สีดำมาให้นะคะ หน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้พวงมาลัยมัลติ ฟังก์ชันปุ่ม push start มีมาให้ครบเลยนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้คือกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ ได้เป็นตัวโฉมใหม่โฉมปัจจุบันเลยนะคะสำหรับ Honda City นะคะ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะคะ ตัว เอส วี Hatchback นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะสำหรับคันนี้นะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์เยอะนิดนึงนะคะ แต่คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณเพียงแค่ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเองถึง แปดพัน อะ มาดูกันต่อไปเลยนะคะสำหรับอีกหนึ่งคันเลยนะคะ Honda City นะคะ หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถปี สองพันสิบเก้า กระจังหน้าแบบโครเมียมมาให้ ล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ไฟเลี้ยวจะติดกับตัวถังรถมาให้มือจับได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ นะคะ ในส่วนของภายในใส่เครื่องเล่น ซี ดี แอร์ อนาล็อกได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเบาะหนังสีดำ ตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะสำหรับคันนี้นะ ลูกค้า สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสุดๆกันเลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมกับตัวพรมสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ ติดฟิล์มรอบคันติดกันสาดมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่อยากได้ซิตี้นะคะ ไว้ใช้งานหรือเป็นสาวก Honda คันนี้ห้ามพลาดขอและได้ หมื่นห้าพัน ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลย โครงสร้างโครงสันตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียว รับประกันในส่วนของเรื่องตัวรถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสี นะคะ มีเล่มทุกคันแน่นอนนะคะ มาดูคันต่อไปนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง สปาสปอร์ตนะคะ สี่แสน สี่แสนเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ตัวนี้ผ่อน เจ็ดพัน นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น เท่านั้นเองนะคะ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะคะ ตอนนี้ยาริสถือว่าเข้ามาล็อตที่เยอะที่สุดนะคะ ภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำ หน้าจอทัชสกรีน แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้ ออปชั่นคือจัดเต็มให้แน่นอนนะคะ ใครที่เป็นสาวกยาริสนะคะ หรือสาวก Honda นะคะ หรือสาวก Vios ห้ามพลาดกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะ สนใจคันไหนนะคะ โทรแจ้งพิงมาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ รับประกันในส่วนของเรื่องตัวรถนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำนะคะ มีเล่มทุกคันนะคะ warranty หลังการขายให้อีก สามสิบ วัน แถมประกันเครื่องเกียร์ให้อีก หนึ่ง ปี ให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ใครที่สนใจรถเก๋งมือสองไว้ใช้งานนะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์มีให้เลือกถือว่าเยอะมากๆแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะสำหรับรถเก๋งที่พิงเอ่ยแนะหรือแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้ดูนะคะ ขอรายได้ หมื่นห้าพัน ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบ เพราะว่าแต่ละคันผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ